ค่ะ นางประทุมน้ำทองค่ะ มาจากจังหวัดนราธิวาสค่ะ เป็นคนไข้ของเอ่อพระราชานุปถัมภ์ค่ะ โดนเหตุการณ์ที่โดนระเบิดในเหตุการณ์ ที่นราธิวาสค่ะ ที่มารักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลค่ายวชิราวุธนี้ คือทางพยาบาลทางแพทย์ทางผอ เอ่อดูแลอย่างดีอย่างเป็นพิเศษดีมากๆเลยค่ะ ที่บริจาคให้กับโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธเพราะว่าคุณบ้าเอ่อมีความตั้งใจว่าจะบริจาคเพราะว่าตรงอื่นก็ว่าบริจาคทุกปีค่ะ <laughs> มันเป็นส่วน เล็กๆน้อยๆก็มีความสุขค่ะ ที่ได้บริจาค สุดท้ายนี้ป้านิ่มขอขอบคุณท่านผู้อำนวยการของโรงพยาบาลค่ายวชิราวุธแล้วก็แพทย์ทุกๆท่านพยาบาลทุกคนที่ให้ เอ่อ อันนั้นป้านิ่มดูแลป้านิ่มเป็นอย่างดีมากๆเลยค่ะขอขอบคุณค่ะ